มีอาการป่วยไข้ไม่สบาย สามารถที่จะฟิตหุ่นได้ไหมนะครับ <laughs> คำถามนี้ดีและน่าสนใจมากนะครับ เพราะว่าหลายคนที่อยู่ใน way ของการฟิตหุ่นเนี่ยมักจะออกกำลังกายจนเสพติดแล้วอย่างเงี้ยครับก็มีความรู้สึกว่าอยากจะทำมากๆ แม้ไม่สบายก็อยากจะฟิตอยู่ดี ซึ่งการออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นเนี่ยครับมันเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างหนักนะครับทั้ง weight training ทั้ง cardio แบบเนี้ยดังนั้นสิ่งที่ผมจะตอบนะครับก็คือผมไม่แนะนำครับ <laughs> เพราะว่าร่างกายที่ไม่พร้อมมีสุขภาพร่างกายที่ไม่โอเค ยังจะมาออกกำลังกายหนักๆขนาดนี้บอกเลยนะครับ ว่ามันอาจจะป่วยหนักกว่าเดิมได้นะครับ ซึ่งไม่ได้นะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายมาก่อน ถ้าเกิดว่าจะออกกำลังกายเพื่อฟิตหุ่นก็ควรที่จะรักษาตัวเองให้หายก่อนแล้วค่อยมาทำเพียงแต่ว่าโอเค ถ้าเกิดว่าอยากทำมากๆ แล้วเรารู้สึกได้ว่าเราก็ไม่ได้ป่วยหนักมากอะไรขนาดนั้น มีอยู่อย่างหนึ่งที่พอทำได้ครับ นั่นก็คือการทำ cardio แบบเบาๆ ย้ำนะครับว่าเป็น cardio แบบเบาๆ เช่นการเดินเร็วการวิ่งเหยาะๆหรืออาจจะเป็นเดินแบบชิลๆก็ได้นะครับ สักประมาณวันละ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าทางการแพทย์เขาบอกแล้วเหมือนกันนะครับว่าการออกกำลังกายแบบเบาๆเนี่ยก็สามารถกระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวแล้วก็กระตุ้นระบบเกี่ยวกับเรื่องของภูมิคุ้มกันและภูมิต้านทานให้กับร่างกายด้วยนะครับ ดังนั้นก็สามารถทำได้เหนือสิ่งอื่นใดก็คือสุขภาพต้องมาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสุขภาพไม่ดีไม่ต้องพูดถึงเรื่องปั้นหุ่นเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราสามารถที่จะออกกำลังกายเบาๆได้ก็จัด แต่ถ้าอยากจะพักให้หายก่อน ค่อยมาฟิตหุ่นอีกทีได้หมดครับ เอาเป็นว่าเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราได้เลย ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองปรับใช้ดูนะครับ